สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องคณิตศาสตร์และภาวะเงินเฟ้อในปัจจุบันค่ะ ภาวะเงินเฟ้อคือการที่ราคาสินค้าและบริการเพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป ทำให้เงินที่เรามีอยู่มีค่าลดลง เช่น ปีที่แล้วราคาน้ำเปล่าขวดละสิบบาท ปีนี้สิบสองบาท แปลว่าอัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภาวะเงินเฟ้อมีผลให้ค่าครองชีพสูงขึ้น ค่าอาหาร ค่าเดินทางแพงขึ้น เงินออมมีค่าลดลง ถ้ารายได้ไม่เพิ่มตามเงินเฟ้อ เราจะจนลงอัตโนมัติ เงินเฟ้อสามารถเกิดได้จากต้นทุนสินค้าที่เพิ่มขึ้น ทำให้ราคาสินค้าเพิ่มขึ้นตาม ความต้องการซื้อสูงขึ้น นโยบายทางการเงิน หากรัฐบาลพิมพ์เงินออกมามากเกินไป จะทำให้เงินด้อยค่าลง
ต่อไปดัชนีราคาผู้บริโภค ความหมาย เป็นตัวเลขทางสถิติที่ใช้วัดการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าและบริการที่ครัวเรือนหรือผู้บริโภคซื้อหามาบริโภคเป็นประจำ โดยมีการเปรียบเทียบกับราคาในปีที่กำหนดไว้เป็นปีฐาน แหล่งที่มาของข้อมูลดัชนีราคาผู้บริโภคในประเทศไทยคือ โดยการทำงานของสำนักงานจะทำการสำรวจราคาสินค้าและบริการต่าง ๆ ที่ผู้บริโภคใช้ในชีวิตประจำวัน จากร้านค้าและแหล่งบริการต่าง ๆ ทั่วประเทศ
สาม ดัชนีราคาผู้บริโภค ดัชนีราคาผู้บริโภคจะถูกแบ่งออกเป็นหลายหมวดหมู่ดังนี้ หนึ่ง หมวดอาหารและเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ สอง หมวดเครื่องนุ่มห่มและรองเท้า สาม หมวดเคหสถาน สี่ หมวดการตรวจรักษาและบริการส่วนบุคคล ห้า หมวดพาหนะการขนส่งและการสื่อสาร หก หมวดการบันเทิง การอ่าน การศึกษา และศาสนา เจ็ด หมวดยาสูบและเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์ และอื่นๆ สรุปนะครับ ดัชนีราคาผู้บริโภคมีความสำคัญอย่างมากในการวิเคราะห์ภาวะเศรษฐกิจของประเทศ โดยใช้เป็นตัวชี้วัดอัตราเงินเฟ้อ และเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจ ต่อไปนะครับ การคำนวณอัตราเงินเฟ้อ การคำนวณอัตราเงินเฟ้อจะเท่ากับ ซี พี ไอ ปีปัจจุบันลบด้วย ซี พี ไอ ปีก่อนหน้า หารด้วย ซี พี ไอ ปีก่อนหน้า แล้วก็คูณ หนึ่งร้อย เพื่อทำเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เช่น ประเทศ เอ มีค่าดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ ในปี สองพันยี่สิบสอง เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ และในปี สองพันยี่สิบสาม เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า วิธีทำนะครับ เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ลบด้วย สองร้อยห้าสิบ ส่วนด้วย สองร้อยห้าสิบ คูณ หนึ่งร้อย ครับ จะได้ทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าอัตราเงินเฟ้อขึ้นมาจากปีก่อนหน้าทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ตัวอย่างการประยุกต์ใช้ข้อมูลดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไป เท่ากับ หนึ่งร้อยหกจุดสี่เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไป เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดแปด การคำนวณอัตราเงินเฟ้อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะใช้สูตรแทนค่าตามนี้ ประมาณได้ หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นอัตราเงินเฟ้อของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อัตราเงินเฟ้อทั่วไปอยู่ที่ หกจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อัตราเงินเฟ้อทั่วไปอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ จะสรุปได้ว่าจากการคำนวณจะเห็นได้ว่าอัตราเงินเฟ้อของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีอัตราเงินเฟ้อสูงถึง หกจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงของระดับราคาสินค้าและบริการในในประเทศในช่วงเวลาดังกล่าว ข้อมูลอ้างอิง จากรายงานของธนาคารแห่งประเทศไทย พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ